ต่อไปนะคะเราจะไม่บอกเพศแล้วว่าใครได้นะคะแต่เรามีข้อแม้ว่าคนที่จะเข้ามารับนะคะแหวกแหวกพี่ยักษ์ถอยพี่ยักษ์เถิบคนที่จะมารับให้ทำท่าอย่างนี้ กระสันเปอร์เซ็นต์อยากได้มากนะรางวัลที่สามนะคะขวัญใจขวัญข้าวได้แก่ คุณคุณพรเจ้าถาวรประดิษฐ์นะคะอันนี้คือคณะกรรมการนะคะ
เอ๊ะตบมือหน่อย
เหมาะสมหรือไม่เราไม่รู้เราไม่ใช่ รู้เลยนะคะ ถ้าตอนกลับคุณจะไม่กล้าคณะกรรมการนั่งอยู่โน่นไปจัดการเองนะคะ ต้องทำได้เลยไหม
ทำท่าทำท่ายังไง
ทำได้ด้วย
พี่เกลือแล้ว แล้ว
ผ้าก่อนสิสอนใส่ผ้าก่อน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใจเราได้ เดี๋ยวประมือหน่อยเอามารับไปใส่เข้าไปนะคะ
ผิดกติกาแล้วเนี่ยไม่ยอมกัน
ข้าวหนึ่งกระสอบข้าวหนึ่งกระสอบอยู่ไหนคะ อันนี้ด้วย มือด้วยนะคะ
อ่ะให้ อ่ะ
ยิ้มด้วยนะคะยิ้มด้วย
ส่งส่งข้าวให้ลุงเขาลูกส่งข้าวให้ลุง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะรางวัลที่ได้นี่พระเจ้าจอร์จ นะคะ โอ้ มงกุฎที่มีนะคะเนื่องจากว่า
ไม่มีผม
มงกุฎของน้องเจื้อเนี่ยทำไม่ทันเหมือนกับเขาอยากรู้เลยว่า
ไม่มีผม
ถ้าผมไม่มีนะคะมันจะใส่ไม่ได้ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก นะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่น่าเชื่อ นะคะไม่มีการตัดสินลำเอียงท่านนะถ้าท่านไม่พอใจก็ไปได้นะคะกรรมการนั่งอยู่โน่นนะคะ บุคคล ต่อไปนะคะอันดับ สอง
รอง
รางวัลอะไร
รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศอันดับ
ไม่มีอันดับและรองชนะเลิศ
อันดับเริ่ม อันดับหนึ่งนะคะขอดูโพยก่อนนะคะ รองชนะเลิศอันอันดับหนึ่งนะคะได้แก่
เรียนเชิญผู้มอบก่อน
ทำท่าให้ให้ให้ดีกว่าเมื่อกี้นะเอาท่านี้ดีกว่า
เอาละ
มาจากกันเอง
ไอ้มา
คนสุดท้ายต้องเป็นตัว
ผู้ผู้มอบผู้มอบผู้มอบก่อนแม่
เอาตาดีก่อน ท่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องปากเนี่ย รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวผู้มอบ
แต่พวกว่า
ผู้มอบ
ผู้ว่าใครดี
อ้าวมีพออยู่อ่ะ
ใช่ผู้มีคนแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เหมือนกันผู้ใหญ่เยอะนะเนี่ยไม่อยากเป็นผู้ใหญ่อยากเป็นเด็ก ท่านสันตินะคะนันลิมนันทนะ
นลีมนลีม
นันลีมนะคะ
นลีมเชิญค่ะ
นันลีมนันลีม นันลีมเลยค่ะ มอบรองรองชนะเลิศนะคะได้แก่ได้แก่ใครคะได้แก่ไม่บอกเพศแล้วใครคะเชียร์เชียร์โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอยากได้อยากได้ ใครคะ
เฮ้ย
โอ้โหพูดมานี่ไม่เคยเข้าเลยแล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ ได้แก่ได้แก่เชียร์เนี่ยคนลุกเลยเชียร์เชียร์โอ้โหอยากได้มาก
กองเชียร์หน่อยละใคร
เราจะได้หนึ่งได้แก่ คุณคุณชวนสองแก้วสองแก้ว
อ่าช้อน
อยู่ไหนวะยายชวนไปไหน
คนไปไหนคะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย
คณะกรรมการบอกว่า ก็จะมีสายสะพายมงกุฎฝังเพชรนะคะแล้วก็ ข้าวหนึ่งกระสอบนะคะ คณะกรรมการบอกว่าชอบมากชอบยายคนนี้มากเวลาตักดำเนี่ยโอ้ดูดีตูดก็เด้งดึงนะคะ เมื่อกี้นี้ตูดอาจจะเด้งไม่พอไม่เป็นผู้ชายกรรมการบอกไม่ค่อยชอบรางวัลที่สามไปตูดไม่เด้ง
อ่า สปอนเซอร์ของเราก็คือ เอส เอ็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะสนับสนุน
อ่าสปอนเซอร์โอ้โห มองกดไอ้
มองกดมองกด
กดส่งกิ๊บด้วยค่ะส่งกิ๊บด้วยนะคะ
โอ้
ส่งกิ๊บด้วยค่ะนะคะ
ยช่วยนะคะ ตอนแรกก็ดูธรรมดานะตอนนี้เป็นนางงามไปแล้วนะคะ
อย่างที่เกลือเนี่ยถ้าทำให้ต้องเป็นมงกุฎกษัตริย์อ่ะ นะกษัตริย์อันใหญ่ๆนะ โอ้โหสามพันกว่าพี่
อย่าป้อนนะอย่าป้อนนะ
เลยสั่งทำให้พี่เกลือไม่พอพี่เพชรไปอยู่กับไอ้ชอน
ยายยายชอนน้ำตาไหลอีกแล้ว
ชอนตาไหล
น้ำตาไหลอีกแล้วยายชอนเที่ยวนี้ได้แค่รองนะไม่ได้ได้อันดับหนึ่ง
คณะกรรมการคะเนี่ยถูกใจใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวไปได้เลยนะไปจัดการนะของฉัน อ่า
ยายชอนหนูป่านะหนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่ได้แกล้งนะ
เดี๋ยวจะดูนี่เย็นต้องจะถูกบ้างไหมอ่ะ อ่ะขวอ่ะอ่ะขวัญใจขวัญข้าวขวัญใจขวัญข้าวนะคะพลิกล็อกมากเลยนะได้ไปได้ยังไง โอ้ย
กองเชียร์กองเชียร์
เสียศักดิ์ศรีตัวเองเลยแหละ
ที่พูดไปนี่ถูกว่าไหมเนี่ย
อ่ะคนนี้ก็ได้นะ
ไหน
ทำท่าเองออกมา
ไหนไปไหนวะอ่ะเชียร์ใหม่ดิเชียร์ใหม่ดิเชียร์ใหม่ดิเชียร์ใหม่
ทำท่าเองออกมากินคองกินคอง อ่ะ
อ่ะเรียนเชิญเลย
คนที่ได้รางวัลขวัญใจชนะเลิศขวัญใจขวัญข้าวนะคะแห่งหมู่บ้านลำชลา
ยังไม่ยังไม่บอก
เขาไอ้น้อง
ยังไม่บอกยังไม่บอกเอาคนมอบก่อน
มาจากไหน
เอาคนมอบก่อน
โอ้ยเบื่อจะต้องมา ได้แก่ คนนอก
แทนแทน
คนนอก
แทนแทน
ไม่มีในนามบอกคนนอกคนนอกได้จะบอกคนนอกเอาใคร คนหม้อ คนหม้อผู้ใหญ่ยีนะคะ วงสายวารีนะคะ
อ่าว่าสมหมายแทนว่าสมหมายแทนท่านรองสมหมาย ท่านรองสมหมาย
เชิญค่ะรองสมหมายนะคะ
ท่านรองสมหมาย
อย่าว่าหนูนะคะเพราะว่าพวกเขาตัดมา
หนูไม่รู้เรื่องนะ
คนที่ได้รางวัลขวัญใจขวัญข้าวนะคะเขาบอกว่า เพียบพร้อมหมดทุกอย่าง ก้นเด้งดี สวยงามสดสวยงดงามสม่ำเสมอการปักเรียบ
โดไม่รู้ล้ม
นะโดไม่ล้มลึกโอ้โห เขาบอกว่าเนี่ยเขาปักนะโหยเนียนมากเลยแบบเหมือนมืออาชีพนะคะไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไงนะคะเราก็ไปดูที่สีเสื้อเขาบอกว่าสีนี้แหละสีนี้เลยคนเนี้ยดูก็ไม่ชัดเพราะหน้าเอียงอย่างนี้เราต้องเอาภาพถ่ายเนี่ยไปให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เราระหว่างที่เรานั่งพิสูจน์กันตรงโน้นเนี่ยเราดูแล้วแบบเอ้ยมันมันเป็นยังไงวะบางทีก็ม้วนม้วนม้วนตรงนี้นะคะ คนที่ได้ได้แก่ ได้แก่ใครคะ มองมองหา ความตาไปอยู่แห่งใด มองมองไป ความใจทำไมไม่มา เธอลาไปที่เวลา โอ้น้องคงไม่ได้ มันเป็นเพราะเหตุใด ใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา ทำหน้าไม่ค่ะยังต้องยังต้องมาแล้วเกลียดเขียว คนที่ได้ขวัญใจขวัญข้าวได้แก่ คุณคุณ
แทนทะละแลมแทนแทน
คุณ พาตินาสุเทอ่า ใครคะใครคะอาจารย์ค่ะ ไหนที่ดูนะโอ้พี่เป็นไงบ้างเขาบอกเด้ง ตัวจริงใช่ไหม มานี่แบบเสื้อลายมาสัมภาษณ์ลงมาพี่ยาแบนเชิญมานะคะเขาบอกว่าเราได้ถูกต้องนะคะทุกอย่างเพียบพร้อมนะ
มา
รางวัลอะไรมากดฝังเพชรนะคะ
เอาไม่ทำให้เองเหรอ
ไม่สามารถเลยจะร้องแล้ว
เดี๋ยวร้องไห้ นะคะอย่าให้เขาทำเลยผ้าทุเรศเอาไว้ให้หนูนะคะ ผ้าห่มกันหนาว ที่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าที่นี่ชอบสีเสื้อนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนดำนาก็ใส่สีเสือสีเสือสีเสือสี
เสื้อเสื้อสี ไปซะแล้ว
เขาบอกว่าผูกได้เนียนมากพี่เขาชอบ พี่ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหลายคนที่ไม่พอใจนะคะก่อนกลับเนี่ยอนุญาตให้ไปจัดการนะคะที่นั่งอยู่นู่น
บอกบอกแสแล้ว
เดี๋ยวขอเชิญเชิญรองทั้งสองนะคะมาถ่ายรูปร่วมด้วยนะคะ นะคะรองทั้งสองนะคะเสื้อผ้าห่มกันหนาวนะคะ อันนี้โสดนะคะไร้คู่ โสดไร้คู่ คณะกรรม การคะคนที่ได้ในสวนไม้คู่แต่หนูโสดกว่านะคะหนูโสดกว่า
อาเชิญค่ะเชิญค่ะรอง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
รองเชิญค่ะ
อ่ะพี่เกื้อไปถ่ายรูปหน่อยค่ะ
รองเชิญค่ะรอง
อ่าเชิญเชิญผู้ที่ได้สายสะพายนะคะ แล้วก็ผู้ที่อัญเชิญสายสะพายดีไหมคะ
คนนี้อ่ะคน น้าน้าอยู่กลางน้าอยู่กลางใช่ไหม
ผู้ที่อัญเชิญสายสะพายทั้งหมดด้วยดีไหมคะ เชิญผู้ที่อัญเชิญสายสะพายทั้งหมดด้วยค่ะ
อ่ะพี่เกื้อหันหน้ามาหน่อยพี่เกื้อ โอ้โหนะ
โอ้
เพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดสาวคนนี้ทำหน้าที่ไม่ได้นะคะเธอต้องสละตำแหน่งนะคะและดิฉันจะเดินสายไปประกวดแทนค่ะคุณยา
อ่าเชิญค่ะมีสามคนนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ผู้ได้รับตำแหน่งนะคะจะต้องประชาสัมพันธ์เรื่องการปลูกข้าวนะคะคุณยา
ถูกต้องค่ะ รับเอกสารได้ที่คุณภาวนานะคะ
นะคะ เราประชาสัมพันธ์ว่าเรามาทำกิจกรรมอะไร
อ่า
ถูกต้อง
นะคะก็ต้องประชาสัมพันธ์ต่อด้วยนะคะถ้าบกพร่องในหน้าที่รางวัลก็จะยุบยึดคืนนะคะ
จะยึดและให้ยึดตุ๊กด้วยนะ
ข้าวที่คุณเอาไปห้ากิโลคุณก็คืนทั้งหมดสิบเกวียน
รวมตัวไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณน้ำยาให้กับเพื่อนเพื่อนด้วยนะคะ
ค่ะ